พิจารณาสิ เราหวังจะเอาความร่ำรวยสวยงามหวังจะเอายศถาบรรดาศักดิ์ให้ครองบ้านครองเมืองให้เป็นสง่าราศีแต่เราคนเดียวแต่โลกมันร้อนเป็นไฟมีความหมายอะไร ก็เท่ากับเรานี่เป็น ระเบิดนิวเคลียร์นิวตรอนเป็น เนื้อร้ายอันหนึ่งสำคัญที่ทำลายชาติไทยเรานั่นเองคนประเภทนี้นะให้พากันจำให้ดีนะนี่แหละธรรมสอนให้ตรงไปตรงมาจึงเรียกว่าธรรม ไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าธรรมผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก สมบัติเงินทองของที่ได้มาด้วยวิธีการนี้เอามาเผาบ้านเผาเมืองนอกจากเผาตัวเองอยู่ภายใน ทางข้างนอกโออา เป็นร้านค้าประดับร้านโอ้คนนี้เขายศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่นะคนนี้เขามั่งมีเขามีตึกเท่านั้นมีอะไรนี้เงินเขาเอาไว้ในอุโมงค์ดินใต้ดินก็มีเขาไปฝากเมืองนอกก็มีไม่น่าชมเชยเฉยเฉยขนาดนี้มาโออาภายนอกหลอกโลกของต่างหากนะโลกเป็นโลกกิเลสมันก็หลงกันง่ายโลกธรรมไม่หลง มันเข้าไปจุดไหนรู้หมดทีเดียวจะเรียกว่าธรรมเหนือโลกทุกอย่าง เรานี่เราจะเข้าใจว่าพวกนี้มันจะมีความสุขน้ำไฟเผาหัวใจมันตลอดเวลาหมุนติ้วอยู่นี่ตลอดเวลาไม่มี พวกใดที่จะมีความทุกข์ร้อนภายในหัวใจยิ่งกว่าพวกนี้ พวกที่สำคัญตนพวกที่ไปกวาดก้อนมาที่กวาดก้อนฟืนไฟมาเผาตัวเอง เผาแหลกแล้วแหลกอยู่ภายในตายแล้วก็จมเลย อย่าพูดอันที่ว่าไอ้นรกไม่มีไม่มีนั่นไม่กลัวเอากล้าเข้าไปใช่กล้าเหมือนกล้าเขาใส่กองไฟไฟนี่ไม่ร้อนเอากล้าเข้าไปถ้ายังหมดทั้งตัวยังเหลือแต่เถ้าถ่านเอากล้าใส่กองไฟที่นรกเป็นของเล่นเหลือ นรกมันเหมือนไฟเจ้าเพียงเท่านี้หรือร้อนก็ร้อนก็ฟืนก็ไฟร้อนเผาไม่ให้ตายนรกนะมีอยู่นี่กี่กัปกี่กัลป์คำว่านรกประมาณได้เท่าไหร่กว้างแคบของนรกนั่นนะกองไฟยังกำหนดได้ใส่คนเข้าไปก็เป็นเถ้าเป็นถ่านมากองเท่านั้นแหละกองไฟไม่มากนะอย่างเขาเผาศพเห็นไหม เผาเข้าไปเป็นเถ้าเป็นถ่านออกมาถ้าเพียงในเตาเท่านั้นมันก็เผาคนแหลกใส่เข้าไปเอาเผาหมดอันนี้ก็เหมือนกันไฟบาปไฟกรรมเผาตลอดเวลาแหลกอย่ากล้านะถ้าเป็นชาติมนุษย์เราอยู่พอรู้จักบุญบาปให้พากันถอยนะให้พากันหยุดทำแล้วให้เลิกล้มแล้ว รีบแก้ไขตัวเองไม่งั้นจมแน่ๆไม่สงสัยศาสดาเอกนี้ไม่มีสองเลยหนึ่งไม่มีสองคือศาสดาองค์เอก พูดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้นเห็นแล้วรู้แล้วถึงมาสอนมันจะผิดไปไหนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่เคยโกหกโลกแม้แต่เส้นเดียวไม่มีแต่เรื่องกิเลสโกหกหมดทั้งโคตรทั้งแท้ของมันเกิดมาโคตรไหนแท้ไหนมีแต่แท้ต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์โลกให้ล่มจมไปด้วยทั้งนั้นทั้งนั้นแต่โลกก็ไม่ ลืมไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่เข็ดไม่หลาบนะเพราะฉะนั้นมันจึงจูงเอาจมูกจะไม่มีเลยพวกเราอยู่ใต้สุนทรานี่มันมีจมูกไหมเนี่ยไม่ใช่จมูกเอากิเลสมันจูงไปขาดสะบั้นไปหมดเหลือแล้วหูจูงจมูกไปแล้วยังเหลือหูอีก หูยังมีอีกสองหูจูงอีกสุดท้ายจะไม่เหลือเดี๋ยวคอขาดเลยนะ ตายซะก่อนถึงคอขาดความชั่วนี่ยังไม่ตายให้กิเลสจูงซะเลยร้อนนี่หมายหยาบเกินไป มนุษย์เรามืดเกินไปเกินมนุษย์มนาเป็นเศษมนุษย์นะคนที่สร้างบาปสร้างกรรมมากนี่คือเศษมนุษย์ เราจะไปเสกสรรปัญญาตามเรื่องของกิเลสว่าเป็นคนมั่งมีสีสุขยศธรรมและศักดิ์สูงเป็นที่สง่างามนี้คือไฟเผาหัวมันนั่นเองต่อจากนั้นมันก็เผาโลกทั่วดินแดนเวลานี้ออกจากกิเลสตัวเห็นจะได้เห็นจะร่ำจะรวยตะกละตะกรามนี่เองจะไปตัวไหนไปนั่นสารมันไม่พอขึ้นชั่วกิเลสเอามาสามเดือนโลกธาตุมาให้มันคนเดียวก็ไม่พอเรื่องกิเลสไม่มีคำว่าพอนั่น ถ้าเรื่องธรรมแล้วพอเหมือนน้ำเต็มแก้วเต็มโอ่งเต็มถังเทลงไปพอเต็มแก้วแล้วเต็มเอาเทมาเท่าไหร่ก็ไม่เอา ล้นแล้วล้นแล้วล้นนี่ธรรมท่านมีพอเนาะกิเลสไม่มีคำว่าพอ เราเนี่ยพูดจริงๆนี่จวนแล้วจวนตายแล้วยิ่งเปิดออกนะธรรมพูดจริงๆนะแต่ก่อนเราไม่เปิดพูดอย่างกงๆเรื่องธรรมนี่บรรจุหัวใจเต็มเอียดครอบโลกธาตุมาได้50 ปีนี้แล้วนั่นฟังที่พี่น้องหลายเราได้ออกประกาศสอนธรรมนี่ได้เริ่มออกแล้วนะธรรมประเภทนี้พี่น้องหลายจะไม่ได้เห็นความจริงของธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงไว้พระอรหันต์ท่านทรงไว้เป็นธรรมแท้ธรรมวิเศษเลิศเลอนี่ถอดออกมาทีเดียว ออกมาสอนพี่น้องทั้งหลายเพราะจวนจะตายแล้วเวลานี้ยังไม่เหลือมีอีกกี่ปี ประกาศธรรมทั้งหลายแต่ก่อนไม่เคยพูด พอปึงขึ้นมาเท่านั้นแหละทำเลิศทำประเสริฐอัศจรรย์แล้วมองดูโลกนี้จะดูไม่ได้เลยฟังสินะมันเป็นยังไงเราเคยเกิดตายกับโลกมานี่กี่กัปกี่กัลป์ทำไมมันอยู่ได้คุกเข้ากันมาตลอดเวลาไม่เห็นเกณฑ์หลัก พอสรรพธาตุนี้ผางขึ้นมาเท่านั้นแล้วโถว่างั้นเลย ดูไม่ได้เลย สถานที่เราเคยเกิดเคยตายจมในโลกมากี่กัปกี่กัลป์สวรรค์ชั้นพรหมแล้วมันก็เลยเป็นกลายเป็นกองขยะไปหมดฟังที่สวรรค์ชั้นพรหมลงมาที่กลายเป็นกองขยะไปหมด นี่คือมันขอบเขตแห่งความเกิดตายทั้งนั้นนะเนี่ยเกิดตายก็คือกองทุกข์ไปด้วยกันนั่นแหละทุกข์มากทุกข์น้อยไปด้วยกัน พอมันจ้าขึ้นมาเท่านั้นแหละขึ้นอุทานทันทีเลย ตัวไหวนั่นฟังที่น่ะพูดให้ฟังกี่ครั้งแล้วนี่มันจวนจะตายเปิดซะเต็มที่วะ ตัวไหวว่าไงมันสะดุ้ง พอกิเลสกับ จิตขาดสะบั้นจากกันเท่านั้นผางนั่นนี่สะดุ้งหมด เหมือนมันโลกธาตุหวั่นไหวนู่นน่ะ แต่เราก็ไม่กำหนดโลกธาตุแต่มันหวั่นที่นี่ที่ไม่ได้คาดได้คิดได้ผางขึ้นทันทีเลยเนี่ยโถโถอย่างนี้เหรือวะ โลกเป็นอย่างนี้แล้วเหรือเป็นอย่างนี้แล้วเหรือโอ้ยอ่อนใจ สลดสังเวชน้ำตานี่พรากพรากพรากไม่ต้องบอกออกเองทีเดียวอัศจรรย์ธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี้โตตรัสรู้ได้ยังไง ทำเลิศเลยขึ้นขนาดนี้ตรัสรู้ได้ยังไงได้ไงไม่มีใครบอกใครสอนเลยตัดอยู่ๆก็ตรัสรู้ขึ้นมาแต่เราก็ทราบใน เรื่องของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องสยามภูรู้เองเห็นเองเสาะแสวงหาเองไม่ต้องมีใครครูสอนมันก็ทราบแต่เวลามาเจอเขาอย่างจังๆแล้วอันนี้มันเลยเหนือทุกอย่างว่าอย่างพระพุทธเจ้ารู้ขึ้นมาได้อย่างไรรู้ขึ้นมาได้อย่างไรอัศจรรย์นะ ไอ้เรานี่ท่านสอนแทบเล่นแทบตาย มันก็ยังไม่ได้เรื่องในราวมันเพิ่งจะมาเจอกันเดี๋ยวนี้นั่น นั่นแหละที่ว่าน้ำตาพัง พากมาเลย เอาพูดให้มันเต็มโลดมันเป็นเหมือน อย่างน้อยถังขยะมากกว่านั้นถังฟืนถังไฟ มีเหยื่อล่อนิดหน่อยพอเป็นเครื่องล่อสัตว์ให้จมให้จม นั่นแหละเหยื่อล่อยาพิษที่เคลือบด้วยน้ำตาลกิเลสมันเอา ยาพิษฝังไว้ข้างในมันเอาน้ำตาลเครื่องล่อของสัตว์ ล่อข้างนอกสัตว์ก็ดิ้นเป็นบ้ากันไปสิ ทีนี้เมื่อมันลงเต็มขีดแล้วอย่างนั้นไม่เคยเห็นมันก็ถอนออกมาเลยหมดโลกธาตุนี่ อันใดที่เหมือนธรรมชาตินี่หมดไม่มีเลย เนี่ยจะไม่ท้อพระทัยยังไงพระพุทธเจ้าไม่ท้อใจยังไงผู้ที่รู้ธรรมประเภทเดียวกัน หัวใจดวงเดียวเป็นนักรู้นักเห็นดีชั่วทุกอย่างไม่มีใครเกินใจเลยใจเป็นนักรู้แล้วทำไมจึงเป็นอย่างนี้ประเภทนี้เราไม่เคยคาดเคยฝันว่าจะรู้จะเห็นจิตใจอันนี้ก็ถูกกิเลสหุ้มห่อปิดบังไว้นรกมันหัวชนเลยอะไรหัวชนไม่กลัวทั้งนั้นกิเลสพาไปไหนไม่กลัว ลงนรกอเวจีเอาไป มีความอยากทำดึงไปเท่านั้นความอยากได้อยากร่ำอยากรวยทุกสิ่งทุกอย่างความอยากนี่เป็นเหยื่อล่อดึงไปดึงไปทั้งนี้หัวชนไปกิเลสลากไปลากไปมันไม่เห็นเวลามันเจออย่างจังๆนี่เป็นยังไงที่นี่ดีเพียงต้นเสาที่นี่ใครจะไปโดน เห็นกันอยู่เนี่ยใครจะไปหัวโดนอันเรื่องบาปเรื่องกรรมที่จะมันจะไปลงนรกกี่กับกี่กันและหนักเบามากน้อยเพียงไรไม่อะไรไม่มีอะไรเกินนรกความเดือดร้อนแล้วไม่ทำให้ตายซะเลยนะนั่นน่ะใหญ่ไหมขนาดนั้นแล้วใครจะไปกล้าชนเอาพิจารณาสิถ้ามันเห็นแล้วไม่ชนใครก็ไม่ชนที่เห็นไม่เห็นนั่นมันชนเหยียบขวกเหยียบหนามเหมือนกัน แล้วไม่เห็นถึงเหยียบถ้ารู้อยู่เพียงแต่หนามก็ไม่เหยียบนะอันนี้นรกทั้ง ครอบโลกธาตุอยู่เนี่ยเป็นยังไงใหญ่ไหมนรก สัตว์ได้อยู่ในนี้ อยู่ในแหล่งของนรกทั้งนั้นนะไม่ได้ใครมีใครเหนือนรกอเวจีได้นะนี่แหละครอบขนาดนั้นใหญ่หรือไม่ใหญ่ แล้วยังเห็นว่าเป็น ดอกไฟดอกเดียวอยู่เหลือดอกไฟดอกเดียวมันก็ไม่กล้านะคนเรากระเด็นมาติดปั๊บมันติดผึ่งเลย นี่เวลามันเจออย่างจังๆอันนี้มันจะไม่สะดุ้งยังไงอันนู้นล่ะ นี่ละอันหนึ่งที่กระเทือนถึงเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมนะ มันจะถามหาว่าใครนะว่าเทวบุตรเทวดาไม่มีมันตาบอดมันมาอวดทำไมอยากว่างั้นนะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สาวกผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายท่านกระจ่างแจ้งอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกสัตว์นรกเปรตผีอะไรท่านก็กระจ่างแจ้งเหมือนเราดูมนุษย์นี่ว่าไง มนุษย์เราเป็นยังไงเนี่ยเห็นกันอยู่เนี่ยสงสัยกันไหมว่ามนุษย์มีหรือไม่มีเนี่ย เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็จ่างแจ้งอยู่เหมือนกันเนี่ยสงสัยอะไรว่าเทวบุตรเทวดาไม่มีนั่นหูแจ้งตาสว่าง ขั้นข้าคนตาบอดแล้วคนนั่งเต็มศาลาดีไม่ดีมันชนไปเลยนะใครหลีกไม่มาทันหัวขมำนะคนตาบอดไปอย่างนั้นเข้าใจไหมคนตาดีไม่เป็น นั่นแหละพิจารณาที่นั่นแหละตาพระพุทธเจ้ากับตาของสัตว์โลกจึงได้มาสั่งสอนสัตว์โลกผู้มืดมัวนี่แหละตามันมี10 ตาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ตาใจของพระเจ้าเพียงตาเดียวเท่านั้นครอบโลกธาตุเลยนั่นดวงใจนี่เป็นตา เนี่ยที่นั่นได้เปิดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราแนะนำชาติมานี่ได้2 ปีกว่าแล้วธรรมะประเภทนี้เริ่มออกแต่ก่อนไม่ออก ดีไม่ดีก็ตายไปด้วยกันเลยสอนก็สอนที่ในวงแคบๆบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์เล็กน้อย